แก้วบอกว่าไม่ใช่ แก้วบอกว่าไม่ใช่เพราะว่าอะไร อันนี้เป็นปีคศ คุณครูต้องการปีพศ บวก ห้าสี่สามใช่ไหมอามี่ บวกห้าร้อยสี่สิบสามจะได้พศ อันนี้รอนะ อันนี้รอเพื่อนเข้ามา สามบวกหนึ่งหรือหนึ่งบวกสามบวกกันยังไงก็ได้สี่ หก ศูนย์บวกห้า ห้า นี่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันนี้ประวัติศาสตร์นะคะประวัติศาสตร์แล้ว
ครูขา คุณครูขาอันนี้ให้เขียนลงไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ลบเลย อันนี้เขียนให้ดูเป็นความรู้ ความรู้พื้นฐาน ในการเรียนประวัติศาสตร์ นักเรียนต้องบวกลบให้ได้ สองพันยี่สิบเอ็ด บวกด้วย ห้าร้อยสี่สิบสาม จะได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่าลืมนะ ห้าสี่สาม แต่ สองหนึ่ง ไม่ต้องนะ ไม่ใช่นับเลข ห้าสี่สาม ห้าร้อยสี่สิบสาม อ้าว รอเพื่อนเข้ามา เพื่อน เพื่อน เพื่อนอาร์มอยู่ไหนเนี่ย เพื่อนอาร์มมายัง วิชาประวัติศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูขออนุญาตบูรณาการกับวิชาภาษาอังกฤษนิดนึง ประวัติศาสตร์เราจะเรียกเขาอีกอย่างหนึ่งว่า history เด็กๆจะเห็นตอนกดเข้าลิงก์มา มันเป็นตัว H นำหน้า เพราะว่าอะไรที่คุณครูเขียนภาษาอังกฤษ เพราะว่าคุณครูเขียนภาษาไทยไม่ได้ พิมพ์ยังไงมันก็ไม่เป็นภาษาไทย ก็เลยเขียนภาษาอังกฤษไปนะ เด็กๆก็อาจจะหาคำว่า ประวัติศาสตร์ไม่เจอนะ ต้องขอโทษที อ่าโอเค อ่ะ กด ต้องเห็นตัวเอง ต้องเห็นตัวเอง ต้องเห็นคุณครูนะ อ้าว วันนี้นะคะ ขออนุญาตเริ่มเลย วันจันทร์ที่หนึ่ง เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอ เกริ่น โอ๊ย ทำไมตัวสีเหลืองไม่ค่อยชัด ขั้นตอนการแนะนำตัว
เขียนลงไปตรงหน้ากระดาษเหรอคะ
ขั้น เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะ เขียนเลยค่ะ นี่ บางคนเดาออกเลยว่าเวลาเรียนเนี่ยต้องมีหัวข้อ เรียนอะไรก็ต้องมีหัวข้อ เดี๋ยวคุณครูติดแป๊บนึงสิ
ไม่เห็นเลยค่ะ
ไม่เห็นละคะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยตัวเล็กเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยว ตัวเล็กเกินไป เล็กมากเลยเหรอ คุณลบวันที่ออกได้ไหมอะขวางจัง
อ่า
ลบไปเลย
อ่า
ถามก็ไม่มีคนตอบ
ลบเลยค่ะ
ลบเลย เอาขั้น เอาขั้น ตอน
อืมน่ะด้วยกับดันเด็กอิ่มแล้วไง
การ
อิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วยายว่าให้เลิก
แนะนำตนเอง
น้ำเลย
อ่า ขั้นตอนการแนะนำตนเอง วันนี้มีหกขั้นตอน ทำไมเราถึงจะต้องแนะนำตนเองนะเดี๋ยวจะบอก
ไหมคะ
นักเรียนรีบเขียนนะคะคุณครูจะพูดและนักเรียนก็รับฟังสิ่งที่คุณครูพูดไปนะ เราบอกประวัติ บางครั้ง เราบอกประวัติส่วนตัวของเราเนี่ยแนะนำตนเองเพื่อให้คนอื่นรู้จักเรารู้จักประวัติของเราในขณะเดียวกัน เราก็รู้จักเพื่อนด้วยเพราะเพื่อนแนะนำตัวเข้ามานะเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลประวัติส่วนตัวรู้จักกันและกันอันนี้คือข้อดีนะ แล้วก็ถ้านักเรียนโตไปเนี่ยจะไปเข้ามหนึ่ง
เสร็จแล้วค่ะ
จะไปเข้ามหนึ่งการแนะนำตนเองเป็นมันก็ใช้ในการสมัครเรียนได้ เมื่อเรียนจบเอาไปสมัครงาน แล้วก็ถ้านักเรียนสามารถแนะนำบ้านเลขที่ตัวเองได้นะ มันจะเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวเราเลย รู้จักบ้านเลขที่ตัวเองไหมลูก สมมุติคุณครู
ใช่ค่ะ
สมมุติคุณครูอาศัยอยู่อยู่บ้านน้ำผึ้ง
สามสอง ทับสองแม่เคยบอกแต่จำไม่ได้แล้ว
อ่ะ โรงเรียนบ้านน้ำผึ้งคุณครูก็แนะนำอ่าโรงเรียนบ้านน้ำผึ้งเลขที่ เจ็ดสิบเอ็ดทับสี่ หมู่ห้า ตำบลบ้านอิฐ อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
เอ็กอยู่บ้านลี
ประเทศไทย เห็นไหม
เอ็กอยู่บ้านลี ที่บางอีก
หนูแค่รู้ว่าตอนนี้หนูอยู่หมู่อะไรรู้เปล่า หันไปค่ะคุณแม่หนูอยู่หมู่อะไรเนี่ยอ่ะถามเลยนะถามเลยนะ <coughs> ตำบลอะไร
โอ้ หมู่สาม หมู่สาม
ตำบลบ้านอิฐหรือเปล่าคะ
ตำบลบ้านลี
บ้านร
ตำบลี
อ่ะ
บ้านอิฐอันนี้อีบัง
บาง อืมอ่ะ
หนูอยู่หมู่แปด
ต้องรู้ต้องรู้พ่อแม่จะได้ภาคภูมิใจ เวลาเด็กๆไปหลงทางหรือว่าทัศนศึกษาหาไม่เจอเขาก็จะถามหนูอยู่โรงเรียนอะไร เดี๋ยวจะพาไปส่ง โรงเรียนบ้านน้ำผึ้งอยู่จังหวัดอะไร อ่างทอง ตำบลอะไรอ่ะอำเภออะไรตำบลอะไรหนูก็ต้องตอบได้ งั้นถ้าเราเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราจะกลับบ้านไม่ได้เลยนะลูกนะ โอเคข้อดีของการแนะนำตัวเป็นนี้เป็นอย่างนี้นะช่วยเราได้หลายอย่าง แนะนำตัว ชื่อตัวเองรู้จักใช่ไหม
จากไอ้น้องร้อยไปเขียนร้อยไปเขียน
ข้อที่หนึ่ง อันนี้ยังไม่ต้องเขียนนะคะมีเวลาให้เขียนอันนี้เรามา เขาเรียกว่าอะไร action ยัง action คือมามาทำกันก่อนการกระทำนะ สวัสดีค่ะ เอาพูดเลยนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เอาข้อที่หนึ่งเนี่ยหัดพูดได้แล้วเนี่ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ข้อที่สองข้อที่สอง เปิดไมค์เสร็จแล้วปิดไมค์อย่าเปิดค้าง บางคนบางคนเสียงมันทำให้สะท้อนกันต้องขอโทษด้วยนะคะ ต้องขอให้เปิดปิดไมค์บ่อยๆ ไม่ไม่ต้องเปิดเสียงก็ได้ คุณครูรู้ว่าหนูพูดเก่งกันแล้ว พูดอยู่บ้านไม่ต้องเปิดไมค์ก็ได้ หนูชื่อ เด็กหญิง ผมชื่อ เด็กชาย เอาแนะนำตัวเองเลย แอบดูปากแล้ว ใครปากขยับบ้าง เออ หนูชื่ออ่ะต้องยิ้มแย้มนะลูกเวลาแนะนำตัว ถ้าใครทำน่ะหนูชื่อ เออ ใครเขาจะ ใครเขาจะชอบเนี่ย เออ ต้องแบบยิ้มหนูชื่อโน่นนี่นั่นนะคะ สวัสดีอย่างนี้ด้วยใช่ไหม สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภัทรวดีอัครธนันดร สองข้อแล้ว
ตั้งสติแป๊บ
สองข้อแล้ว อ่ะต่อไป
เดี๋ยว
อึ๊บ อายุ ยี่สิบ เอายี่สิบเท่าไหร่ดี เอาใหม่เอาใหม่ เป็นเด็กหญิงใช่ไหม อายุแปดปี <laughs> อายุแปดปี ข้อสามแล้วเนี่ย อายุแปดปี ข้อที่สี่ กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม
สาม
กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม
สาม
สี่ข้อไปแล้ว อะไรจะไวขนาดนี้ แนะนำตัวขั้นที่ห้า
โรงเรียน
โรงเรียนบ้าน
พึ่ง
บ้านน้ำผึ้ง
น้ำ บ้านน้ำผึ้ง
ผึ้ง
โรงเรียนบ้านน้ำผึ้งนะ ง่ายไหมง่ายไหม
อยู่ปัจจุบัน
ที่อยู่ปัจจุบันข้อสุดท้าย
ที่อยู่ปัจจุบัน
ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเอ็ดทับสี่ หมู่ห้า
สาม
ตำบลบ้านอิฐ
สาม สาม
อำเภอเมือง
สามสองทับสองบ้านอิฐ
อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง
อ่างทอง
อืม หนูรู้ไม่กี่อย่าง เอาที่หนูรู้ลูก อ่า เอาที่หนูรู้ ระหว่างที่ อ่า เด็กๆจะได้จดนะคะ คุณครู จดก็คือ จดโจทย์ด้วย ตอบไปด้วย จุดๆๆ โรงเรียนบ้านน้ำผึ้งเขียนเองนะ
ห้า
ยังไม่ให้เขียน ยังไม่ได้แปะให้ดู โอเค ระหว่างที่เด็กๆจด จะขออนุญาตให้แนะนำตัวทีละคน จดเสร็จไม่เสร็จไม่เป็นไร แนะนำตัวคือการเก็บคะแนน เด็กๆที่ดูวิดีโอ ยังไม่ได้เรียนตอนนี้แต่ดูวิดีโอให้ถ่ายวิดีโอตัวเองส่งมาให้ด้วย อันนี้เป็นการสั่งงานในคลิปวิดีโอเลยนะคะ แต่เด็กๆที่พูดในนี้แล้วไม่ต้องบันทึกคลิป ฟังดีๆ เด็กๆที่พูดในนี้แล้วไม่ต้องบันทึกคลิป โอเค เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าเจอชาวต่างชาติ เราจะแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษได้หรือเปล่า สวัสดีค่ะ Hello Hi Good morning แค่นี้ไง
เออ
Hello Hi Good morning ต่อไปชื่อล่ะ
ไม่บอกเลขที่บ้าน
ชื่อล่ะ
My name is
My name is Gavelin สุวรรณบัตร I am Gail ได้ไหม แค่นี้เอง
ได้
เออถ้าเจอคนจีนต้องไปเรียนภาษาจีนก่อนอ่าข้อที่สามอายุ I am ten years old. I am nine years old.
Nine two
I am eight years old. นี่ไงแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษหืมไม่เห็นยากเลย ข้อที่สี่
พอแนะนำตัวเสร็จแล้วก็วิ่งหนีเลย
วิ่งหนีเลยเหรอ อย่าเพิ่งวิ่งยังไม่จบนะ
ใช่
ศึกษาอยู่ชั้นป สาม ใช่ไหม I am in ประถม three แบบนี้ง่ายๆ I am in ประถม three อ่ะข้อที่ห้าดูสิ
ให้เขียนสวัสดีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ข้อที่หนึ่งอ่า เดี๋ยวขออนุญาตถือแบบนี้นะคะ เพราะว่าติ้นมาตัวเล็กจัดต้องขอโทษด้วย เอ่อ ไปทางไหนเนี่ย อ่ะ
Teacher เดียค่ะ เขียนกล่าวด้วยใช่ไหมคะ
กล่าวด้วยค่ะ กล่าว เป็นขั้นตอน แต่ว่าเวลาหนูไปกล่าวจริงๆเนี่ย หนูก็ไม่ต้องกล่าวสวัสดีนะลูกนะ หนูก็พูดสวัสดีไปเลยค่ะ เวลาเราไปเที่ยว มีคนถาม หนูน่ารักจังเลย อยู่โรงเรียนอะไรลูก อยู่บ้านน้ำผึ้งค่ะ อยู่จังหวัดอะไรอ่ะ อ่างทองค่ะ อ่างทองนี่อำเภออะไร อำเภอเมืองค่ะ เห็นไหมตอบได้เป็นชุดๆเลย ต้องเรียนรู้ไว้ หนูเสร็จไหมลูก บ้านน้ำผึ้งสกูไง เป็นภาษาอังกฤษ I study
คุณครูค่ะ
at บ้านน้ำผึ้งสกู
ต้องเขียนคำว่าครับไหมคะ
หนูไม่ต้องก็ได้ลูก เออ
L
สงสัยก็ถามมาดีมาก
L
ชื่อจริงไง หนูชื่อผมชื่อเลือกเอาสักอย่างหนึ่ง หรือว่าถ้าใครเผลอเขียนไปแล้วหนูก็ต้องเข้าใจว่า
ผมชื่ออะไรหน้า มันเป็นผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ย
เวลาแนะนำตัวเนี่ย หนูก็เลือกนะ หนูต้องเลือก เราสามารถเลือกได้
อืมผมชื่ออะไร
ครู
ค่ะ
Teacher เดียคะ
ค่ะ
ต้องเขียนว่าหนูหรือผมได้ไหมอ่ะ
เอ๊ะ เลือกได้เลย เราดูให้มันตรงกับเรา ไม่จำเป็นนะ อันไหนที่ตัดสินใจได้ก็ตัดสินใจเลย
เขียนชื่อตัวเองไปเลยนี่เรื่องนี้
เพราะว่าต่อไปเอ๊ะคงไม่พูดคำว่าหนูผมพร้อมกันหรือว่าพูดใช้คำว่าผม เพราะอาจจะใช้หนูหรือว่าดิฉันก็ได้ แต่ว่าเด็กๆยังยังอยู่ป สาม คุณครูก็ยกตัวอย่างคำว่าหนูกับผม ใช้ดิฉันได้นะคะ ถ้าโตไปดิฉันชื่อ นางสาวนางอะไรอย่างนี้นะ ก็จะเข้ากับอายุ แต่ถ้า
เสร็จเสร็จเสร็จแล้วให้อาจารย์เลื่อนขึ้น
เป็นพระแล้วแนะนำตัวกับชาวต่างชาติ พูดเหมือนคนปกติก็คือ I am จิรัต my name จิรัตได้เลยนะ ถ้าพูดกับชาวต่างชาติ คุณครูสามารถโชว์ number three number four ได้ยัง
ได้แล้วครับ ได้แล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อย
เอาลงนะ ขอเอาลงนะ อุ้ย
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
ใครลืมชื่อตัวเองหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยว
ไม่มีเนาะ
หาตาก่อนเลยไป
อ้าว ไมค์ใครกล้อง
ไม่
รบกวนปิดไมค์ด้วยนะลูกนะ
เห็น
ไมค์ใครเสียงกล้องมา
เช้าเลย
ออกัสเข้ามาหรือเปล่า อ๋อ ออกัสเข้ามา โอเค ข้อสาม ข้อสี่ อายุ I am eight years old. I am eight years old. Number four. I study at primary three. I am ว่าไงลูก มองไม่เห็นเหรอ อายุ อายุก็แปดปีไง แปดครึ่ง เอาแปดปี เอา เอาแบบทุ่นๆเนาะ ทุ่นๆ
พี่ชามองไม่เห็นค่ะ
เอาขอโทษทีค่ะ มัวแต่ บอกอามี่ คุณครูก็เลยไม่ได้ถามเด็กๆเลย ต้องตั้งใจโชว์ให้ดู เอาเป็นว่าถ้าใครพร้อมก็สามารถ จบการเรียนก่อน พร้อมหมายความว่าพร้อมในการแนะนำตัวนะ มันสั่นนิดหน่อยนะคะ ต้องขอโทษด้วย ครั้งหน้าขอให้นักเรียนทานข้าวมาก่อนเนาะ
เสร็จแล้วค่ะ Finish แล้วค่ะ
อืม จะได้มีแรงเรียน
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
number five number five
เสร็จแล้ว
ข้อที่หกเนี่ยนักเรียนต้องใช้เวลาเขียนเยอะนะเพราะว่า
เสร็จแล้วครับ
ข้อที่หกเนี่ยข้อมูลจะเยอะ นักเรียนเรียนที่บ้านแบบนี้เป็นประโยชน์ต่อข้อหกมาก เพราะว่าอะไร ได้ถามคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ข้างๆได้ ถามพี่ๆที่อยู่ข้างๆได้ บ้านเราเลขที่อะไร
หนูไม่ได้ถาม
อยู่หมู่อะไร
รู้อยู่แล้ว
หนูหนูจดโจทย์เสร็จหรือยังคะ ขออนุญาตเอาลงได้ไหม ใครยังไม่ให้เอาลง อ่า ครีมยังไม่ให้เอาลงนะ โอเค ต้องบอกนะคะ ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้เลย เพราะเราอยู่คนละที่กัน ไอ้ทันนะลูก อองลี เดี๋ยวอองลีดูคลิปภาษาอังกฤษตามหลังมานะ เดี๋ยวครูส่งให้ หนูเรียนประวัติศาสตร์ก่อน ใครยังจดข้อห้าข้อหกไม่เสร็จคะ ยกมือก็ได้ค่ะ ดูดูภาพนักเรียนทุกคนอยู่อ่ะ
ค่ะ
โอเค ข้อที่หกต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยบอกนะคะ
ไม่
ขออนุญาตเอาโจทย์ลงได้หรือยัง โจทย์กันเสร็จแล้วเนาะ เอาลงแล้วนะ
ที่อยู่กับบ้านอาบอก
โอเค เอาเด็กๆเดี๋ยวปิดไมค์คุณครูจะขออนุญาตถามทีละคน
บ้าน
บ้านเลขที่
อามี่แนะนำตัวให้ฟังหน่อย
บ้านเลขที่ห้าสิบสี่ เสร็จแล้วค่ะ
ก็เจอ
ต้องเขียนหมู่แปดไหมคะ
อะไรนะ
ต้องเขียนหมู่ไหมคะ
เขียนที่
เขียนได้ก็ดีค่ะ
ครับครู
เด็กๆจะได้รู้ไง
เขียนหมู่แปดตำบลแม่อิอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองเขียนหมด
เอาเป็น ใครดีล่ะเอาตามหน้าจอเลยศศินภาศศินภาก่อน
อืม
เดี๋ยวเธอค่อยแนะนำศศินภาเปิดไมค์เลยลูกเอาแนะนำเลย
ใช่
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
อยู่โรงเรียน ไหนใช่ไหม
ศศินภานั่งนั่งหลังตรงลูก
น้องชื่อ
เออ
ตำบลแม่อิ
สวัสดีเลย เอาชูมือชูไม้ขึ้นมาเลย
ตอมันอิดก็ได้เขียนด้วยย่อเฉยไม่ได้ตีใส่ตอแล้วก็ตีเป็นข้ามไปที
ค่ะสวัสดีค่ะคีไม่ค่อยได้ยินชื่อลูก
บางที่
เอ้ย ไม่ค่อยได้ยินเสียง
ข้ามไปถูกไหม
แล้ว
ตอ
ก็เขียนต่อดิ
ศศินภาแนะนำตัวเลย
เออได้ ได้
มิเกลปิดไมค์ก่อนลูก
เขียนต่อไปเลยใช่ปะ
ชื่อเด็กหญิง
หนึ่งสอง
อ่า ศศิแนะนำตัว
ค่ะ
ก็เริ่มบรรทัดใหม่ได้แล้ว
ไม่ค่อยได้ยินลูกขอโทษที ไม่ค่อยได้ยิน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศศินภาเต่าทอง
อ่าฮะ
แปด
อ่า อายุแปดปี อะไรต่อ
หนึ่ง
ศึกษาอยู่ชั้น
สาม
คุณครูคะเขียนไม่พอต่อข้างล่างได้
ได้ค่ะ ได้ค่ะ อ่า ข้อที่ ข้อที่ห้า โรงเรียน
บ้านเลขที่สี่สิบสี่หมู่ค่ะ
อ่าโอเค
ตำบลที่อะไร
เก่งมาก เนี่ย
ตำบลบ้าน
ฝึกไว้นะคะ ฝึกไว้ อาสาสี่ผ่านนะ เสียงไม่ค่อยได้ยิน ไม่ ไม่เป็นไรค่ะ คนต่อไปขอเป็นสุกัญญา
ตำบลบ้าน
ครีมปิดไม้ได้เลยลูก
เขียนว่าอะไร
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสุกัญญาโอชารสชื่อเล่นชื่อครีม
ตำบลลอลิง
อายุสิบปี
ก็เขียนเอาเว้นหน่อย
ศึกษาอยู่ชั้น
ชั้น ชั้นประถมศึกษาปีที่
ปีที่
คือก็ลบอยู่
สามโรงเรียนบ้านน้ำผึ้ง
ก็บอกว่าให้เขียนเว้นหน่อย
ค่ะที่อยู่ปัจจุบัน
ที่อยู่ปัจจุบัน
เกล เอาเกลก่อนนะ ขอโทษทีเกลก่อน
อำเภออ่างทองไม่ใช
แล้วเอ๊ะต่อไป่เกล
อำเภอ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเกวลีสุวรรณ
อำเภอเมือง
อายุเก้าปี ศึก ศึกษาอยู่ชั้น
ศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่
หก ศึกษา ปีที่สาม
ค่ะ
จังหวัดอ่างทอง
โรงเรียน ที่อยู่ปัจจุบัน
ค่ะ
จังหวัดอ่างทอง
อืม อ่า รู้เรื่องนะ ฝึกไว้นะคะมิเกลสวัสดีค่ะ
นั่นมันจันทร์ งองู
สวัสดีค่ะ
เอาขอเป็นคุณเอ๊ะ
สวัสดีค่ะ
ไปได้เลยนะคะ
ได้แล้ว
หนูชื่อเด็กหญิงดวงกมลพุทธเสือ
หนึ่ง
ชื่อเล่นชื่อเอ๊ะ
ค่ะ
อายุเก้าปี ศึกษาปีที่สาม
อือฮึ
โรงเรียนบ้านน้ำผึ้ง
ค่ะ
อยู่บ้านเลขที่
ใช้ได้ใช้ได้
จังหวัดอ่างทอง
อ๋อ โอเค สวัสดีค่ะ เก่งมากเลย เอาคนต่อไป เอา เอฟ ซี เอฟ ซีค่ะ
พร้อมแล้วครับ
เอากันนะคะครู
จ้า เอฟ ซี ค่ะลูก
สวัสดีครับ ผมเด็กชายนาภัทรพยุงพันธ์ครับ
อ่ะ
อายุเก้าปีศึกษาประถม
ค่ะ
น่ารักมากเลย
ศึกษา ปีที่สาม
ค่ะ
โรงเรียนบ้านน้ำผึ้ง
อือฮึ
ที่อยู่ปัจจุบันบ้านเลข หวัดอ่างทอง
อืม อ่า โอเค รู้เรื่องเก่งมาก สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ไปได้เลย สวัสดีค่ะ คนต่อไปใครยกมือ มีไหม ใครยกมือ?